ปลามันสาดผู้ใดมาตึก ปลาอยู่หนองครับบัดนี้ ปลาผือ หมูปลามาครับ ไล่ปลาครับ ไล่ปลาออกไปกินข้างนอกครับ ไปเวิ้งสุด ตอนบ่ขึ้นมาหรอกวะนุ น้ำมันจะร้อน โอ้ เหยียบมันบ่ พรานกำลังเตรียมแห ฮะ โอ้ ขี้ตมมันเลิกแท้ <laughs> นายพรานมันเตรียมแหแล้วครับ หน่อย ครับ บ่อนแล้วครับ ปลา ปลามันสัตว์ <laughs> มาหมานครับ <laughs> ตกเรือ เลิกๆ ทีนี้ บ่อนตลอดนี่แหละ นะครับ หาอยู่หากินเก่งอยู่ตัวนี้ครับ ว่านแหก็แตกครับ <laughs> การขี้ตมขึ้นหลายขึ้นเลิกเถอะ ยันมุดตมเนาะ ปลาซิวเนี่ย ยุงหลาย เดี๋ยวว่าปลาขี้เดือด
อ้าว
ข้าวก็ได้ สิได้จักตัว จะห้าวนะครับ ทีนี้จะห้าว นะครับ นั่น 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 นั่นครับ นั่น
เรียบร้อย ออกไปแล้ว
เนี่ย โอ้ บอก เห็นบ่ครับเมื่อกี้นี่ ปลายังบุ
ถูกไม่หลายทีเห็นมันบ่ล่ะพี่
ว่าจังซั่นล่ะ
ปลาบู่น้อย ปลาเป็นไปใช่ที่ ไทยเอาบนทุกช็อตมาอยู่ โอ้ย มันขึ้นไปอยู่มุมซอยกันเลย
ผมก็งมเป็นอยู่ดอกครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าอยากเบิ่งตาตัวนั้นนะครับ
โอ้ย ออกไปแล้ว
โอ้ ออกแล้วครับ
โอ้ย มามุมมา
ปลาอะไร ปลาสร้อยบ่
ผมมันหลาย
ขี้ตมจากเลิกครับ ปลาอะไรล่ะ มันขี้ตมบ่
โอ้ย
โอ้ย ไปแล้วครับ มันขี้ตม
มันเป็นปลาบู่น้อยโต โอ้ย แล้วละ ออกไปละ
เลี้ยวแล้วตัวนี้ ออกแล้ว นี่ปลาขี้เดือดก็ได้ครับ นะ ปลาขี้เดือดก็ได้ครับ มันสิหลุดออกเบส เดี๋ยว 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 โอ้ย พี่ได้แห ว่ามันอยู่ในแหอยู่ตัวหนึ่ง ครับ เสียจะมุ่นออกแล้วเมื่อกี้นี่
แหทุกแหเลยมีไผอยู่ซื่อ น้ำเกลือ
ปลาขี้เดือดไปก้อยครับ มาที่นี่
ผมสามารถ
เต็มเอเร่ครับ ขี้เดือดก็ได้ครับ ปลาขี้เดือด เดี๋ยวไปก้อยครับผม ที่มันจุดน้ำทางน้ำเย็น เด็ดปลาบูก็มีตึน ครับ ผลงานมีแต่ปลาขี้เดือดครับ
เขาโพสต์เจ้าสิถ่ายให้
เดี๋ยวเขาสิปิดแล้ว พอแล้ว
โอ้
นี่ครับ ผลงานมีขี้เดือดครับ <laughs> นี่ครับ ก้อยปลาขี้เดือดนะครับ มื้อนี้เนาะครับ เบิ่งตอนเฮ็ดก้อยปลาขี้เดือดครับ เจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้ผ่านแล้วครับ